สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้นะครับผมก็เอาวิธีแก้นกดบมาให้เพื่อนๆได้เอาไปทดลองใช้กันดูนะครับผมว่าได้ผลยังไง แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เอาไปลองใช้แล้วก็มาคอมเมนต์กันดูนะครับผมว่าได้ผล มากน้อยเพียงใดนะครับผม อ่า มาฟังกันนะครับผมขั้นแรกนะครับผม ให้เพื่อนๆเตรียมกรงนะครับผมสามคูณสามเมตรก็ได้นะครับผม อ่าความสูงก็ประมาณสักสองสองเมตรนะเมตรสองเมตร ให้มันได้ อิสระในการบิน กรงใหญ่นะครับผมเพราะว่าสูตรนี้มันจะมีการตีการอะไรสักเล็กน้อยนะครับผมมีการสู้กัน ของนกสักนิดนะครับผม คือเราเอานกตัวที่ดบราวมานะตัวที่มันไม่ค่อยลงบนราวแล้วนะมันเพมานะ คือมันไปโดนตะบะของนกที่ดีกว่าหรือว่าเพมาด้วยอาการอะไรก็แล้วแต่นะ เราจะมาฟื้นฟู นะครับผมเราจะมาฟื้นฟูให้นกกลับมาเล่นได้เราต้องทำยังไงนะครับผม อ่านี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ไม่เคยเล่าไปก็ วันนี้เอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ นำกันนำไปใช้กันนะครับผมนำไปทดลองว่าได้ผลอย่างไรนะครับผม ขั้นแรกเลยที่ผมบอกไปก็ให้เตรียมกรงนะครับผม อ่ากรงใหญ่ยิ่งใหญ่ได้ยิ่งดีนะครับผม ไม่ว่าสามเมตรคูณสามเมตรหรือสูงสักสองเมตรก็โอเคนะครับผม ให้มันเป็นใหญ่นะครับผมให้จำไว้เลยว่าระบบนี้เป็นระบบ จ่าฝูงนะครับผม อ่าเป็นระบบจ่าฝูงนะครับผม แล้วระบบจ่าฝูงนี่ เราเอาตัวที่ว่าดบราวมานะครับผมเอาตัวที่ว่าดบราวมาเตรียมมาเลยนั้นหนึ่งตัว ตัวที่เราจะให้มันเป็นจ่าฝูงนะมันดบราวมาเราจะทำในระบบ ให้มันกลับมานะครับผมเราจะมาเช็คใจมันโดยการนำมันมาเป็นจ่าฝูงนะครับผม อ่าเราใส่มันไปหนึ่งตัวนะครับผม เราใส่ตัวที่ว่าเป็นนกดบเราเอามาแก้นะครับผม แล้วเราทำในระบบจ่าฝูงใช่ไหมครับผม พวกลูกฝูงนี่เราจะไม่ใช้นกเกนะครับผม อ่าเดี๋ยวนกดบของเรามันจะไม่สู้นะครับผม ให้เราเลือกไปที่หูขาวนะครับผม เพราะว่านกหูขาวนี่มันไม่กี่เดือนนะครับอายุมันน้อยนกดบของเรา ใจจะกลับมานะครับผม ให้เราเช็คใช่ไหม แรกๆเพื่อนๆก็ต้องทำใจก่อนนะมันมันอาจจะมีตีกันบ้างจิกกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะมันมีอยู่แล้วนะครับผม ก็คือมันมีแน่นอนนะไอ้ระบบ อาจจะลูกนก โดนตีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่เราก็ทำกรงให้ใหญ่เพราะว่ามันจะโดนไล่ไงมันจะได้บินได้นะครับผม เพราะว่าเรามาทำใจให้นกที่ดบราวของเรากลับมาสู้นะครับผม อ่าเหมือนที่ผมบอกนะปล่อยนกที่ดบราวเข้าไปนะแล้วก็หาหูขาวสักสี่ห้าตัวนะครับผม เราก็ใส่ไปเลยนะระบบนี้ก็จะเป็นระบบให้นกที่ดบราว ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงนะครับผม พอเราปล่อยแบบนี้ใช่ไหมอาหารเราก็ให้สมบูรณ์นะครับผม คือตัวดรอปราวนี่ มันจะได้กินอาหารก่อนนะครับผมอืมทีนี้มันจะเริ่มสร้างนิสัยนะครับผม เริ่มสร้างนิสัยเป็นจ่าฝูงขึ้นมานะ อ่าพอพอสร้างนิสัยเป็นจ่าฝูงใช่ไหมเราก็ใส่อาหารใส่น้ำใส่ผลไม้ปกติเลยนะครับผม คือให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับผม พอสมบูรณ์ที่สุดใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาเช็คใจเขากันนะครับผม อ่า เพื่อนๆ ต้องจำให้ดีนะครับผมต้องใส่หูขาวนะถ้าเพื่อนๆใส่พวกหูแดงไปกันแต่เดี๋ยวไอตัวดรอปราวของเรามันจะไม่สู้นะครับผม ห้ามห้ามใส่หูแดงมาเลยนะให้เพื่อนๆหาหูขาวมาเลยนะครับผม หูขาวปล่อยเพื่อเราจะทำใจของนกตัวดรอปราวให้ขึ้นมานะครับผม อ่าพอเราใส่ไปแบบนี้สักสองอาทิตย์นะครับผม เราก็มาเช็คหัวใจกันนะครับผม ในการที่เราจะเช็คหัวใจเขานะครับผมเราก็ ไปพานกอื่นมานะครับผม นกอื่น นกอะไรก็ได้นะครับผมที่ร้องนะครับผมที่ร้องอ่าส่งเสียงให้เขารู้ว่ามาบุกบ้านเขาแล้วนะครับผม แต่เราก็เอามาแขวนไว้ไกลๆนะครับผมเพื่อเช็คระยะใจนะ อ่า พอเราเอามาแขวนไว้ใช่ไหมเรานกนอกมาแขวนไว้ ถ้าร้องเราใส่กรงไปไว้เข่งได้เลยนะครับผม แต่ถ้าไม่ร้อง เราปล่อยไว้อีกสักสองอาทิตย์สองสามอาทิตย์นะครับผม แล้วมาเช็คใจใหม่นะครับผมนี่เราเช็คสองสามครั้งนะ ถ้าสองสามครั้งแล้วยังไม่ได้ก็เปลี่ยนวิธีนะครับผม ถ้าสองสามครั้งแล้วไม่ได้ก็คือต้องหาวิธีอื่น มาใช้นะครับผมเพราะว่าเหมือนจะเราใช้วิธีนี้ไปสองสามครั้งแล้ว อ่าเราเราทำจนสุดแล้วนะครับผมไอ้ไปใช้วิธีอื่น แต่ถ้าอ่ามันได้ผล เราก็สามารถจับใส่กรง ไปเข่งได้นะครับผมไปเตรียมรอเข่งได้นะครับผมอืมวันนี้ก็เอาสูตรนี้มาฝากนะครับผมสูตรนี้ก็คือเพื่อนๆลองคิดดูนะมันเป็นระบบจ่าฝูงใช่ไหม มันได้คุมลูกนกนะครับผม อ่ามันพูดง่ายๆนี่ก็คือระบบ ระบบลูกนกนะถ้าเพื่อนๆจะเช็คลูกนกก็เช็คได้นะครับผม ถูกต้องไหมเพื่อนๆใส่ลูกนกไป สิบตัวเลยนะ สมมุตินะครับผมนี่คือระบบเช็ค ลูกนกพูดง่ายๆก็คือเช็คหัวใจ หัวใจยังไงครับคือหัวใจที่ตัวที่เป็นหัวโจ๊กตัวที่เป็นใหญ่ใช่ไหมพอเพื่อนๆใส่ไปสักสิบตัว อ่าเราจะเช็คระบบได้นะครับผม ก็เหมือนมนุษย์เลยนะครับผมตัวไหนที่ว่ามันมันดุ มันข่มเพื่อนมันจะมีอาการออกนะครับผมถ้าเราสังเกตได้ดีนะแต่เพื่อนๆไม่ต้องไปยืนใกล้กรงแล้วสังเกตนะครับเพื่อนๆนั่งหาเก้าอี้มาอยู่ ต้องมีระยะห่างนะครับผม ในการสังเกต แล้วก็เพื่อนๆดูตัวที่ว่า ถ้ามีเสียงนกร้องไกลๆแล้วตัวไหนอ้าปากร้องสักนิดไอ้พวกนั้นจะมีแววนะแล้วก็ดูท่าทางที่มันจะออกแบบนักเลงนะครับผม นี่ก็คือระบบหัวใจนะหัวใจที่เราเช็คจากลูกนกที่เราปล่อยไปสิบตัวนะครับผม มันก็จะมีตัวสองตัวสองสามตัวนะครับผมที่ขึ้นมาเล่นไวก่อนเพื่อนนะ แล้วนกพวกนี้เขาจะเรียกว่าหัวนกนะครับผม อ่า นี่ก็คือวิธีเช็คระบบหัวนกนะครับผม อันหลังนะอันแรกก็แก้ราวบอกไปแล้วนะแก้ดอกราวนะพอเราเอามาทำจ่าฝูงใช่ไหม มันก็เป็นระบบเดียวกับเราเช็คพวกลูกนกเลยนะครับผมพวกลูกนกที่ว่าเราเอามาเช็คนะครับตัวไหนที่จะเป็นหัวนะครับผม อ่าส่วนมากมันจะขึ้นมาแค่สองสามตัวนะครับผม อีกเจ็ดแปดตัวมันก็อาจจะ ต้องรอเวลา จริงๆนกกรงหัวจุกมันสู้ทุกตัวนะอยู่ที่มันจะสู้ตอนไหนนะแต่ว่ามันสู้นานเลยครับผม กว่าจะสู้บางตัวก็หลายปีครับผม อ่าเขาก็เลยใช้ความสามารถหาตัวที่เก่งหาตัวที่สู้ไวถูกต้องไหมครับผม ยิ่งมาถึงลิกเลยนี่มันก็ดีเลยนะครับผม เพื่อนๆลองฟังดูนะถ้าว่าไปเจอในกรงแบบโลงบ้างสับบ้างลิกบ้างในกรงเลยมันหายากนะครับผม กว่าจะมาถึงเราคนอื่นก็ เอาไป เอาไปหมดแล้วนะครับผมส่วนมากเราจะไปได้แค่เศษนกนะครับผมเขาจะเรียกว่าเศษนกกากนกอะไรแบบนั้นนะครับผมพวกนั้นคือรอเวลา บางตัวมันผู้นี่เลยครับผมแต่ว่ามันสู้มันสู้ช้าใช่ไหมครับผมเขาก็เลยจัดไปในอยู่ในเศษนก หัวนกก็มายากนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครคิดว่าได้ประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเพื่อได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ